ขับสู้นี่
รถติดครับวันนี้รถติด รถติดครับ
ไป
เยอะแยะเลยครับวันนี้รถติด นี่รถเสี่ยปุ้ยครับปานเจริญการช่าง กับฮีโน่ เป็นเรื่องคู่ใจของแกนะครับ ฝั่งนู้นรถเสี่ยจิ๊บครับ ย้อนแสงหน่อยนะฮะ ยอดครับเทเลอร์ โอ้ นี่ครับ รถขนข้าว นี่รถเสี่ยจิ๊บครับเนี่ยเทเลอร์รถเสี่ยจิ๊บครับ
แม็กมันออกแม็กนั่น
แม็ก
ฮะ
อีกแม็กไปอีก
จบ
รถติดครับจะหมดก็มาแต่เมื่อคืน
พอบ่ จะมาใส่มาเลย นี่พวกเกี่ยวแล้ววะนี่
นี่ครับลูกน้องเสี่ยจิ๊บครับ ตื่นที่หลังเถ้าแก่นะชนเทอร์โบ <laughs> โอ้ยสุดยอดครับให้เถ้าแก่เอารถมาลงให้ แหมสุดยอด
เฮ้ย เอาไปอะไรอีนี่
โอ้โหรถติดครับการจราจรติดขัดครับเมื่อกี้
บาเก้า
ยอด
เหรอ